ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาลดความอ้วนกันแบบง่ายลดหน้าท้องกระชับกันแบบสบายๆด้วยท่ายง่ายหนท่า50ครั้งพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ ท่านี้เหมาะกับคนทีออกกําลังกายยากและขี้เกียจครับอยู่เป็นท่าเริ่มต้นแต่ได้ผลดีมากในการยกกระชับกล้ามเนื้อลดน้ำหนักสลายไขมันบริเวณทุงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นพยายามเข้าสู้ๆนะครับ